ถามข่าวมาดูเนาะ เขียนว่าอะไรอ่ะ ที่มัน หัวข้อ อ๋อนักลงนักเรียน
ป้ายเนี่ย เอกจะเห็นป้ายที่เป็นป้ายถนนเนี่ยว่าข้างล่างครับ
วันนี้ ไปทราบพี่สัมภาษณ์
เออ
เออแล้วข่านหายอยู่ไหน
จริงไหมไข่
แล้วสังเกตทางซ้ายมือมีเซเว่นมันจะเขียนว่าแยกอนุสาวรีย์ อันนี้จะง่ายถ้าถ้ามาจากตรงนี้จะง่าย
แต่มัน
เออดาวอะไรนะดาวอะไรนะแพร่เออเลยค่ะ
อะไร เรื่องดาวกระจาย
ได้จัดการ จัดประกวดภาพถ่ายในสวนขึ้น ชื่อว่าแนะนำอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ เห็นสุภาพสตรีทางด้านซ้ายมือก็คือ คุณหมอที่มีดีกรีด็อกเตอร์ถึงห้าใบเกี่ยวกับสมุนไพรเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นทาง ไม่ว่าพนักงานก็ดีรวมถึง
มากกว่านี้ก็ ก็ ลงไปก็ห้าแสนกว่าบาทอุ่นไอรักนะคะ ก็หมอซื้อตุ๊กตาหมีมาจะเอาส่งคนไข้ไปให้คนไข้ก่อน
ก็ขออนุญาตอู้ภาษาเหนือเนาะเพราะว่าตะกี้พี่หมออู้ภาษาเหนือแล้วนะครับ ผมพี่เบิ้ม
นะครับสำหรับเรื่องของกิจกรรมการถ่ายภาพ ก็สรุปสั้นๆ ให้ทุกท่านได้ข่าวบนนี้แล้วจะขอเรียนเชิญ พี่ๆช่างภาพและสื่อมวลชนนะครับ ปอเทืองนะครับ แล้วสถานที่ใกล้ๆนี้นะครับ สั้นๆนะครับโดยน้องนางแบบ
ครั้งที่ห้านะเจ้าครั้งที่แล้วเราทำเดือน